โอ้เฮาโอ้นี่เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ ขอเราเด็ดที่น้ำเจ้าจักโอ ขอเราโทษที่น้ำเจ้าจักถวย อันจะช่วยตัวอันบ่คู่ละหมู่ไข่บ่นี้ ตายเป็นผีกะสินำไปลอ ออกจากบ้านกะสิว่าถึงน้ำ โอ้เฮาโอ้นี่เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้ละเฮาโอ้เฮาโอ้ ว่าจองอแงเอ้ยกะแต่กะเล่นสายลมเย็นเย็นโชยพัดอีสานสูบแต่ยาชุนละมานมนานจนลูกจนหลานมาเต็มบ้านได้พักสำราญ โอ้โห คักครับ คำลงคำลงเอ้ยค ลงคำลงตะวันลับลงแลหา บ่เห็น เหมือนตัวเรานี้ที่ลำเค็ญทั้งไว้ก็คอยดังยามเย็นไม่รู้จะเป็นชาติใด เริ่มต้นมาแล้วครับคุณครูครับ ประมูลภาพเริ่มต้นโดยคุณอ้อมบุญครับเสียงปรบมือนะครับผู้นี้แหละครับคุณอ้อมบุญกับพี่บึ้งเขาเนี่ย สมาคม น้ำโขงเริ่มต้นที่ 3,000 บาทครับพี่น้องครับเริ่มกันเลยนะครับ 3,000 บาทเป็นที่เริ่มต้นนะพี่อ้อมนะครับ พี่บึ้งมา 3,000 บาท โอ้ โอ้มีลีลากันฟอดพร้อมนะครับ ปรบมือนะครับ 5,500 แล้วครับคุณเบิ้ม ตอนนี้ 5,500 แล้วครับ ยกมือนะครับครับเท่าไหร่ครับอ๋อ ให้เดียวกันครับนั่นเอาภาษีมาให้10,000ครับ พี่โจ้ครับขอทั้งน้องค่ายเข้าไอ้ไส้ใหญ่ ตอนนี้อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ ราคาภาพอยู่ที่ 5,500 บาท ครูเบิ้มก็จะ พี่บึ้งสู้เหรอครับ 6,000 บาทครับพี่บึ้งขึ้นไปอีกครับ500 บาทเป็น 6,000 บาทครับเอาปรบมือนะครับพี่น้องครับ เอาผู้วาดเขากับว่าเศร้าไงได้ครับเพราะว่า แห้งวาดโดนแห้งง่ามไปเรื่อยผู้น่ะ เดี๋ยวตั้งมาหน่อยครับตั้งมาหน่อยตั้งมาหน่อย แอลเทสครับสมัย 20 ปีนี่ตีลังกาวาดรูปครับ ผ่านมาหลายเพศล่าช่วงนี้ยอดครับ เริ่มจิ้มไปตอนนี้ยอดอยู่ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับ มีใครสู้นะครับเรื่อยๆนะฮะ รายได้นะครับเอาไปช่วยเยาวชนของ กิจกรรมเยาวชนครับ ที่ขาดโอกาสพี่น้องครับประมูลไปแล้วกับไปซอยผู้ เพื่อนเดินมาขาดโอกาส โอ้จะเป็นดีหลายพี่น้องซอยเหลือกันเด้อครับ
ขอบคุณ จริงๆขอบคุณจริงๆเท่านี้จริงๆจะไม่รบกวนละอีกต่อไป วาดภาพแล้วก็เสร็จแล้วไง วาดภาพแล้วก็เสร็จแล้วไงขอบอกขอบใจทุกคนละเด้อท่านขอ สนับสนุนผู้สนับสนุนของเรา และก็ผู้สนับสนุนของเรา
เลขงวดนี้สิออกอย่างมาเบิ่งกันนะ
ขอให้ภาพเล่าเรื่องกันเถิดครับขอให้ภาพเล่าเรื่องเถิดครับผมนั้นไม่อยากบรรยายผมนั้นและไม่อยากบรรย เดี๋ยวเขาจะว่าผมนั่นขี้หูขี้คุยเพราะผมนั้นบันเทิง บันเทิงเป็นกิจนะก็ต่อเนื่องต่อเนื่องในการทำความดีต่อเนื่องในการทำความดีอีหลีเด้อครับอีหลีเด้อครับท่อนี้ล่ะครับท่อนี้อีหลีสวัสดีขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณครับ